สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ภูมิพัฒน์ Channel กันอีกครั้งนะครับ ทางช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอแนวทาง ตัวเลขหวยรัฐบาลไทย และลาวพัฒนานะครับ แต่ในคลิปนี้มีแนวทางลาวพัฒนามานำเสนอครับ มาดูลาวพัฒนาของอาจารย์คนบ้านสวนนะครับ งวดนี้ วิ่ง แปด กับ เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า แปด หก แปด นะครับ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ กันไปที่ เก้า เก้า นะครับ ลาวพัฒนาของ @phoom นะครับ เด่นเดินดี แปด สาม สี่ จับคู่ สาม แปด แปด สี่ สาม สี่ นะครับ ส่วน ในงวดที่ผ่านมานะครับ ของอาจารย์คนบ้านสวน เข้าวิ่งทั้งบนทั้งล่างนะครับ ห้า กับ หก บนเข้าไปที่ หก เก้า เก้า หก นะครับ ล่าง เข้าไป